ทุปัญจะพรัญจะธรรมเทสนังยาจามะอิมังปิณฑปตังปะตะคุณังปะตังคัมมะทุติยัมปิอิมังปิณฑปตังปะตะคุณังปะตังคัมมะตติยัมปิอิมังปิณฑปตังปะตะคุณังปะตังคามะสาธุ
ว่าที่ ลงไปแรงกับโยมเรา ว่ายาคุม
มีอยู่ยาคุมหมา
มีนี่
จ้ะ หาแต่คนฉีด
เออ หลวงตาแดงว่าไม่ให้ฉีดอาตมาจะฉีดไม่งั้นเยอะแยะมากมาย คลอดกันท้องกันอะไรเยอะ
หลวงพ่อต้องดูว่ามันยังไม่ติดกันดีนะ
เริ่มแล้วไง มันเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วไง
ถ้าเต็มไปหมดเลยนะ
มันเป็นหนุ่มเป็นสาวฉีดได้เลย
กลางคืนนะแล้วทีนี้หมาฝูงก็มาไง
หลวงตาแดงไม่ฉีดไม่ฉีดในสองแม่อีกแม่คลอดอีกแม่
ใช่
คืนก่อนก็โดนไป
ท้อง ป่องจะคลอดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มาถึงที่เลย
โอ้ย
สอง
เยอะมากมาย
มันหลายๆก็บ่อยหลวงพ่อ
นั่นแหละก็เกรงใจแต่ญาติโยม
มา
ฝ่ายหมู่เจ็ดเขาก็อยากจะ
ฮะ
รวมตัวรวมอะไรอสมมาฉีดยาอะไรตัวอะไร
ยาคุมหนูมีอยู่ 4-5 หลอดหลวงพ่อไปเอาเลยหนูให้แต่ว่าหาคนฉีดเอาเอง
โอ้
ฉีด
แล้วบอก
ฉีด ตาทุกหู
มาแมว
นี่แหละ ถ้าโยมไม่อยู่ก็ไปคุยก็
ฉีดทุกทีทุกครั้งฉีดตาทุกหู
นั่นเดี๋ยวหนูจะสั่งลูกไว้
เออได้
ถ้าให้พระลงไปเอาก็ได้
ก็เก่ง อาตมาก็เกรงใจ
ไม่ใช่ว่ากินยา
ไม่
ญาติโยม
ที่
เป็นไร
อะแต่หลวงตาแดงบอกโอ้ยไม่เอาฉีดแล้วหมาตาย
ฉีดยาบ่แม่นดอก
ไม่ถ้าว่าหมาเขายังไม่ได้ทับกันทีไม่ตาย
มันเริ่มเยอะขึ้นทุกวันไง
ตั้งแต่อยู่นั่นหนูก็จับฉีด
แต่ก็จะได้
หนึ่
แมวหนูฉีด
ต้อง
งหนักพระ
ออกสองรอบติดกันเลย
หนึ่งหนักพระต้องเดิน
ตัวแมว
ไม่เลี้ยงไว้
บาตร
รู้สึกเลยพี่น้อง
วันนั้นใครเอามาทิ้งหลวงพ่อ
มากขึ้น
ช่วงเช้าด้วย
ได้สี่ตัวหมาลูกคาบหมากัดตายเหลือตัวเดียวหนูไปเลี้ยง
ลำบากโยม เมื่อเช้านี้ อ้าวทำอะไรโยม
สงสารถ้าจะ
โอ้ยกลัวจะไม่พอ
สงสารมาก
เลี้ยง
อะไรหุงข้าวให้มา
ใช่
ดูดิเพื่อยา
ใจร้ายมากเลยเอามาทิ้ง
นี่แหละอาตมาก็เกรงใจญาติโยมด้วยนั่นแหละเรามันเยอะเกินมันก็ไม่ดีใช่ไหม
มันเยอะใช่ถ้ามันมีตัวเมีย
นั่นแหละบางทีก็
ติดคิด
ญาติโยมเอามาฝากไว้วัดมั่งหมาบ้านเข้ามาอยู่วัดมั่ง
แป๊บเดียวแหละแต่หมด
หมาวัดคลอดกันเองอะไรวุ่นวายไป
เต็ม แม่นว่า
ลูกหลงไปนะ
ที่
โอ้โห
นี่แหละไปฉีด
แต่ที่สมุยมันก็ดีไปอย่างนึง เขามีมูลนิธิพวกฝรั่งพวกอะไรตัวอะไรออกหุงอาหารก็มาส่ง
ถ้าอยู่เทศบาลนะเขาจะมีเทศบาลมาคอยฉีด
เอาหมาไปทำ
จับหมาจรจัดที
หมันทำอะไรตัวอะไรนั่น
ตั้ง ถามว่ายาคุมไม่ได้แต่ว่าฉีดหมาโอเค
ตั้งจิตตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัม
มังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ติปิโสภะคะวะอะระหัง
สัม
มาสัมพุทโธ
วิชาจารณ
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาก
ขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิ
โกเอหิปัสสิโกโอปนัยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุ
กาลาเอ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปา
Āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā
sāvatthiyaṃ viharati
jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave
cetovimuttiyā
āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paribhuñjati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa
aggi vā
visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya
bhikkhave
cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te
bhikkhū
bhagavato
bhāsitaṃ
abhinandunti. Itipi so bhagavā arahaṃ สัมพุทโธ วิชชา
จรณะสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต
ตโร
ปุริสธรรมสารติสัท
ธา
เทวมโนสานังพุท
โธ
ภะคะวะติสวา
คาโต
โตภะคะวะตาธัมโมสัน
ติ
ติโก อากา
ลิโก
เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจ
จ
ตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
ทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัต
ตา
ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุ
คลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปา
หุนาย
โยทักขินายโยอัญ
ชาลิ
กรณิโยอนุตตรังปุญญาเข
ตัง
โลกาสาติภาหุงสหัสปปิเนมิตาสาวุทันตังเขเม
กลา
พุทธิตาโพลัตเสนะมารันทานาทิธรรมวิธินาทิตวา
มุนิน
โตทันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลขปปิโยทิตาสา
ปราติงโค
ลัมปนาระวะกมาขมาทานทยาคังกันเตสุทันตวิธินาทิตวา
มุนิน
โตทันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิเลขจวรังอติมาตาพุทธังตาวากิจากรรมสเนวสุทา
รุนัน
ตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอเตปิสังฆตมโนทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิหุกิตกะกมติหันตสุดารุนันตังทาวัน
ติโย
ชนะปะทังบุริมารวันตังอิเทปิสังฆตมโนจิตวามุนินโทตัน
เต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิปัตตวานาคันธมุทรังอิวคาพินิยาจิน
จาย
ยโททวัจนาชยกายมาเทสันเตนะโสมวิธินา
จิตวามุนิน
โทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจภวาทเกตุวาทา
วิโรปิ
ปิตมนังอธิมาตพุทธังปัญ
ญา
ปฏิปัจจริโตทิตวา
มุนินโทตันเต
เตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนาลพุจกังวิพุทังมหิติปุ
เต
นะเถระพุจเกนะธรรมาปยันโทอิตุปเทระวิธินาทิตวา
มุนิน
โททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหเทติพุจเก
นะสุทัต
ทหาทังพระมังเวสุติจุติเมภิปกาพิธานังญาณาคเทระวิธินาทิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัน
ตคาถายโย
วาจโนทินาทิเนสรเตมตันเทียหิตวา
เน
กวิวิธานิจุปัตตวานิโมขัง
สุขัง
อธิกามายนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถ
หิตาย
ยะสัพพปานินังโพเรตวาปารมีสัพพะปัน
โต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพ
ธิยา
โมเรส
Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo
hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena
sadā sotthī
bhavantu te.